ตำนานที่สาม ผีโพงที่ป่าช้าบ้านนาดอกคำ ในอำเภอเมืองเลย ใกล้ตัวเมืองแค่ไม่กี่กิโลเมตร สถานที่นี้ดูเหมือนป่าช้าธรรมดา แต่สำหรับคนที่นี่ มันคือที่อยู่ของผีโพง วิญญาณร้ายที่หิวกระหายพลังชีวิต เหตุการณ์ต้นกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี คศหนึ่งเก้าเก้าห้า และมันคือคืนที่เปลี่ยนหมู่บ้านนี้ไปตลอดกาล ในคืนวันนั้น เป็นคืนที่อากาศเย็นและมืดมิด มีชาวบ้านชื่อนายแดง อายุ สามสิบสอง ปี เขาเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี คศหนึ่งเก้าเก้าห้า หลังจากส่งลูกค้าที่หมู่บ้านใกล้เคียง เขาขับรถกลับบ้านผ่านป่าช้าบ้านนาดอกคำตอนเวลาประมาณตีหนึ่ง ถนนเงียบสนิท มีแค่แสงไฟจากรถของเขาที่ส่องไปข้างหน้า ขณะที่เขาขับผ่านต้นไม้ใหญ่ริมป่าช้า เขาสังเกตเห็นผู้ชายผอมสูงยืนอยู่ข้างทาง แสงไฟส่องไปที่เขา เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือก ตาแดงก่ำเหมือนเลือด และรอยยิ้มกว้างที่ดูไม่เป็นมนุษย์ นายแดงคิดว่าเป็นคนเมาเลยชะลอรถเพื่อดูให้แน่ใจ แต่แล้ว ผู้ชายคนนั้นเริ่มเดินเข้ามาหาเขา ฝีเท้าก้าวช้าๆ แต่หนักแน่นราวกับพื้นดินสั่น นายแดงตะโกนถาม คุณเป็นใคร แต่ไม่มีคำตอบ มีแต่รอยยิ้มที่กว้างขึ้น และกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาในอากาศ เขารู้สึกหนาวเย็นจนตัวสั่น รีบเร่งเครื่องหนี แต่รถของเขากลับหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนนั่งซ้อนท้าย เขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู มึงหนีข้าไม่พ้น เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นชืดจนขนลุก เขาขับรถถึงบ้านด้วยสภาพหน้าซีด ตัวสั่น และล้มตัวลงนอนทันที คืนนั้นเขาฝันเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ปลายเตียง รอยยิ้มกว้างจนเห็นฟันเน่าเต็มปาก มือที่แห้งเหี่ยวเหมือนโครงกระดูกยื่นมาจะคว้าคอเขา